สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีก้าอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ คุยกันหลังเกมเรอัลมาดริดชนะโมนาโก 6-1 นะครับ เป็นชัยชนะที่ขาดลอยที่สุดของเรอัลมาดริดในฤดูกาลนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เคยชนะสูงสุดมาก็คือชนะเรอัลเบติส 5-1 แล้วก็จะเรียกได้ว่าเป็นเกมที่มาดริดเล่นได้ดีที่สุดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาก็ว่าได้นะครับ นักเตะนี่ต้องบอกว่ากลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง คีเลียน เอ็มบัปเป้ยิง 2 ประตู อันนี้ถือว่าสม่ำเสมอนะครับวินิซิอุส จูเนียร์อันนี้แตกต่าง เล่นอย่างมีชีวิตชีวา มีส่วนร่วมกับเกม ยิงประตูแอสซิสต์มีส่วนนำให้ผู้เล่นโมนาโกเคลเลอร์ทำเข้าประตูตัวเอง รวมแล้วเนี่ย4ลูกด้วยกัน มาซานโตโนกลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้งจากการยิงได้ 1 ประตู จูดเบลลิงแฮมยิงลูกปิดท้าย มีการฉลองด้วยท่าดีใจแบบประชดเสือนะครับว่าเป็นสายตี้ทำท่าดื่ม ซึ่งก็คลื้นเครงกันไปวาเบเด้ในบทบาทแบ็คขวา ซึ่งก็เคยเล่นมาในยุคของอลอนโซจัดไป2แอสซิสต์และอาร์ดากูแลทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำให้เกมไหลลื่น รับบทบาทเป็นตัว playmaker ทางด้านขวา ขยับเข้ามาเล่นข้างใน ประสานงานกับจูดประสานงานกับเอ็มบัปเป้และก็วินิซิอุสได้อย่างยอดเยี่ยม โดยภาพรวมนักเตะที่เป็นสตาร์ของมาดริดกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของตัวเทรนเนอร์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ เป็นการหยุดหรือว่ายับยั้งบรรเทาบรรยากาศเลวร้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมกับเลบันเต้ลงได้ อาจจะไม่ถึงกับสนิทเสียทีเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าเบาบางลงสำหรับอัลวาโร อาเบโรกับชัยชนะที่ท่วมท้นนัดนี้เหนือทางโมนาโก ทีนี้มีคำถามที่น่าสนใจว่าเกมที่ 3 ของอัลวาโร อาเบโรเนี่ยสิ่งที่เขาเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าเราเห็นนักเตะเล่นอย่างมีชีวิตชีวานะครับช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่ง สิ่งที่อาเบโรเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนอย่างมีนัยยะสำคัญ นั่นก็คือในเรื่องของบรรยากาศครับสิ่งที่อาเบโรเปลี่ยนนะครับก็คือบรรยากาศด้วยการนำเอาคำพูดภาษากายที่ สะท้อนออกถึงความเชื่อมั่นในตัวนักเตะ สะท้อนออกถึงความชื่นชมในตัวนักเตะ ภาษากายก็คือการโอบกอดโดยเฉพาะกับนักเตะคนสำคัญอย่างวินิซิอุส จูเนียร์เห็นไหมครับวินิพอได้รับความรักได้รับการ support ที่ดูแล้วพิเศษกว่าคนอื่นๆ เฉิดฉายทันที นอกจากในเรื่องของภาษากายนะครับคำพูดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปในเชิงบวก อย่างที่ไม่ค่อยปรากฏในยุคของชาบีอลอนโซแล้วเนี่ยในเรื่องในมุมของแท็กติกถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไปไหมเอาจริงๆที่เห็นแล้วรู้สึกว่าโอเค แล้วก็โดดเด่นสะดุดตาก็คือการที่ทำให้อาร์ดากูแลกับจูดเบลลิงแฮมสามารถเล่นกันได้อย่างกลมกลืนเอื้อต่อกันที่ผ่านมาเวลาลงเล่นด้วยกันทั้งกูแลและจูดมันเหมือนจะทับซ้อนกันซึ่งบทบาทหน้าที่ในเกมนี้นะครับสื่อสเปนชมอัลเบโรตรงจุดนี้เยอะมากว่าอาร์ดากูแลที่อยู่ทางด้านขวาแต่มีหน้าที่ตัดเข้ามาเพื่อ combination สร้างสรรค์เกมด้านในในหลายๆจังหวะเนี่ยสามารถทำให้การเล่นของเขาไม่ไปกระทบต่อการเล่นของจูดเบลลิงแฮมกลายเป็นเอื้อต่อกันและกันกลายเป็นทำให้มาดริดนั้นมี playmaker ในสนามถึง2จุดและ2จุดเนี่ยนำมาซึ่งอะไรรู้ไหมครับนำมาซึ่งการดึงตัวประกบออกห่างจากวินิซิอุสเพิ่ม chance เพิ่มโอกาสให้วินิซิอุสนั้นได้มีจังหวะการเล่นดวลตัวต่อตัวมากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน key tactic สำคัญนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องของการให้อิสระในการเล่นจะเห็นได้ว่าเอ็มบัปเป้กับทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันไปมาได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าทั้งคู่มองว่าจังหวะนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรอาเบโรให้ตัดสินใจเองเลยส่วนอีกหนึ่ง part ที่เห็นความแตกต่างไปจากยุคของชาบีอลอนโซก็คือเรื่องของการเปลี่ยน speed เปลี่ยนจังหวะการเล่นนะครับรับเป็นรุกนี่เปลี่ยนได้เร็วแล้วก็ดุดันขึ้นแต่จริงๆนะครับที่ไล่มาทั้งหมดนอกเหนือจาก part อาร์ดากูแลกับจูดแล้วเนี่ยใน part ที่สลับตำแหน่งให้อิสระในการเล่นใน part เปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกนะครับอย่างรวดเร็วดุดันเนี่ยเราเคยเห็นมาหมดแล้วครับไม่ได้ต่างไปจากยุคของคาร์โลอันเชลติหรือว่าซินดีนซีดานแต่อย่างใดแต่นั่นแหละครับมันก็คือคำถามที่น่าสนใจที่ว่าคุณในฐานะแฟนมาดริดเนี่ย happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นในเกมกับโมนาโกหรือไม่หรือคุณยังคำนึงถึงบอลระบบจ๋าๆเน้นในเรื่องของแท็กติกระเบียบวินัยทุกคนทำงานหนักเท่ากันแบบชาบีอลอนโซถ้าคุณโอเคที่ว่าทีมเล่นดีมุ่งมั่นแล้วก็ชนะจะรูปแบบระบบอะไรเนี่ยไม่สำคัญนั่นเท่ากับว่าคุณก้าวข้ามประเด็นที่อลอนโซถูกปลดออกจากตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าคุณยังมองว่ามาดริดควรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แล้วควรจะไปสู่ระบบที่แข็งแรงได้แล้วคุณก็อาจจะไม่ได้พลีดมากไม่ได้ยินดีมากกับชัยชนะนัดนี้จะอย่างไรก็ดีนะครับมันก็สะท้อนให้เห็นว่าท้ายที่สุดแล้วมาดริดก็ยังเหมาะกับ แนวทางวิธีการหรือว่าร่องรอยเดิมๆที่พวกเขาเคยเดินนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามาดริดในมือของอัลบาโร อาร์เบลัวเนี่ยนอกเหนือจากความรักความมั่นใจนะครับที่มอบให้กับนักเตะแล้วบรรยากาศบวกๆที่ส่งให้กับนักเตะภายในทีมแล้วเนี่ยนะครับถ้าในวันที่ซูเปอร์สตาร์เล่นไม่ออกถ้าในวันที่เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งรู้เท่าทันถ้าในวันที่ท้าทายอัลเบโรว่าต้องแก้ไขต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากวันนั้นเนี่ยอัลเบโรจะแสดงชั้นเชิงทางศาสตร์ลูกหนังออกมาได้ถึงระดับไหนนี่เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากแต่ในแง่ของตัวบุคคลการเข้ากับห้องแต่งตัวเนี่ยอัลเบโรสอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ